ถ้าลูกเหลือข้าจะมา
เออ
เจ้าเป็นใครอ่ะ
โอ้ ข้านั้นเป็นจู่ปู้ของอำเภอนี้นามว่าซุยจงขอคารวะใต้เท้า
เออ ที่นี่ ไม่ใช่ส่วนของที่ว่าการหรอกเหรอ เจ้าเข้ามาได้ยังไง
เออ ใต้เท้าโปรดลงโทษตำแหน่งในอำเภอนั้นว่างมานาน ข้าน้อยต้องคอยจัดการเรื่องยุ่งยากต่างๆก็เลย จึงใจร้อนอยากพบใต้เท้าจะทำให้ทำเกินเลยไปใต้เท้าโปรดลงโทษด้วย
เหล่าเถา ท่านกลับมาสักที
ฮะ
ท่านหายไปไหนมาตั้งแต่เช้า
คืออย่างนี้ข้าไปตามคนรับใช้กลับมา ผู้นี้คือ
เออ จูอะไรนี่แหละ เออ เจ้าเป็นใครมาจากไหนนะ
ข้าน้อยจู่ปู้มีนามว่าซุยจง
ฮะ ชุยจูปู้ จะคุกเข่าได้ยังไงกัน
เออข้าเองก็ไม่รู้ว่าคุกเข่าทำไมอ่ะ ลุกขึ้นเถอะ
ใช่แล้วใช่แล้วชุยจูปู้รีบลุกขึ้นเถิด
ลุกเถอะลุกเถอะลุกเถอะ
เอ้ยลุกขึ้นสิ
เออ เจ้ากินข้าวมาหรือยัง
กินแล้วขอรับ
แล้วข้าวเที่ยงล่ะ
ยังขอรับ
ฮะงั้นก็ดีเลยหากกัวจือทำโจ๊กไว้แล้ว เราไปกินกันเถอะ ไป
นี่เหล่าเถา
ฮะ
ข้าว่าคนแค่นี้ไม่น่าจะพอนะ
เฮ้ย ใช้แก้ขัดไปก่อนนะ เงินที่นายท่านเหลือไว้เราต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะ
ดูอะไรของท่าน
เฮ้ย นายน้อยเป็นอะไรไป รู้จักให้เกียรติบัณฑิตรู้จักผูกมัดใจคนแล้ว
หา
ไม่ใช่ว่านายน้อยชวนชุยจูปู้กินโจ๊กด้วยกันหรือ
อ๋อ นายน้อยพนันกับข้าไว้ไง
พนันเรื่องอะไร
ก็คือโจ๊กของข้าไง เฮ้ย โจ๊กของข้าเฮ้ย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 
ฮะ